ซีซั่นหนึ่งนะฮะ เป็นรุ่น มิดเดิลเวทนะครับ หกสิบถึงหกสิบห้า กิโลกรัมนะฮะ จบคู่นี้มีมีการโชว์นะฮะ ใครเต้นอ่ะ
เดี๋ยวจบคู่นี้นะ มีการโชว์ของทางสาวๆคนสวยสองคนนะ
จะ ใช่ครับ มีมีการพักเบรกสักครู่นะฮะให้สาวๆได้มาโชว์ตัวกันหน่อยครับ
เมื่อวันก่อนนะฮะที่มีงานนะฮะวันที่สองนะฮะทางป้ายนี่ขอเต้นเยอะๆได้ไหมนะ น่าจะถูกใจกันนะครับ
เอาละครับเปิดการเปิดตัวของต้นกล้าผู้ก่อการต้มมาก่อนนะครับโอ้โห อยู่มุมมุมแดงนะครับ เจอกับ ได เอ็น ซี เอ็น นะครับโอ้โหสาขาสามครับไดจากซีซั่นหนึ่งนะครับโอ้โห
จอมขมังเวทของเรานะเป็น
เอาครับ
สายเบอร์คนหนึ่งเลยนะ
หน้า
เป็นสายดุดันครับยืนแลกอย่างเดียวครับ
ครับ หน้าเนาะเขาจะขึมนิดนึงครับแต่นิสัยดีมากครับ
เป็นคนใจดีที่ไว้หนวดนะ เอาครับมาดูปลายยกกันนะยกแรกนะครับ สูงยาวเขาดีนะ ทางทีมงานคัดมาแล้วนะ
ครับ ชอบน้องทั้งสองเรียกเป็นการส่วนตัวได้เลยนะฮะ ลางใหญ่ด้วยนะฮะลางใหญ่
ทาง สองสาวสวยนะฮะปกกลางอยู่หลังป้ายสปอนเซอร์ห้ามันนะถ่ายรูปเสร็จแล้วก็เข้าไปทักทายถ่ายรูปกันได้นะครับ
ครับ ต้นกล้ากับไดครับจะเป็นใครครับ ผ่านการดำน้ำมาแล้วนะฮะโซกมาเลยฮะได มาครับยกที่หนึ่งครับเรามาดูกันครับ เอาละครับไดไดกับต้นกล้าครับเอาละครับไดเป็นฝ่ายเดินเข้าหาแล้วนะฮะ ต้นกล้าก็เป็นฝ่ายตั้งรับครับ ไดเข้าไปครับบวกอีกครับโอ้โห เอาละครับมีการ footwork ครับเอาละครับต้นกล้า ต้นกล้าก็ไม่ถอยแล้วฮะ ยังครับยังไม่รีบโอ้โหไดเหวี่ยงซ้ายไปครับต้นกล้าโดนไหมครับยังไม่เต็มครับ เอาละครับ ไดเป็นฝ่ายเข้าทำแล้วครับมีโยกรอครับ มีการใช้จิตวิทยาเกิดขึ้นนะครับโอ้โหมีการใช้หน้าคู่ครับเหวี่ยงซ้ายลำตัวครับโอ้โหได เอาละครับเอาละครับเต้น footwork ครับ ต้นกล้ายังไม่มีอาการตกใจอะไรครับเอาละครับซ้ายฝาโดนครับเอาละครับไดโดนบ้างครับเมาหมัดครับไดทำไงครับไดโอ้โห ได เกมพลิกอีกแล้วนะฮะไดโดนนับแปดครับเอาละครับ มองพี่เลี้ยงแล้วครับเอาทำไงครับ
มีสายข่าวรายงานมานะครับ
โอ้โหต้นกล้าครับเอาละครับต้นกล้าเดินเข้าไปใส่แล้วครับ จะซ้ำได้หรือเปล่าครับไดตั้งรับอยู่ครับไดตัดลำตัวครับต้นกล้าลวงมาซ้ายฝาเข้าไปแล้วเอาแล้วครับไดแรกครับดันครับดันต้นกล้าเข้ามุมแล้วครับโอ้โหไดไม่ถอยแล้วครับไดเข้าบวกแล้วครับดันเข้าไปครับต้นกล้าแล้วว่าโอ้โหฝาลำตัวไปครับไม่เป็นครับเสียหลักครับเป็นการเสียหลักครับกรรมการมองว่าเป็นการเสียหลักครับเอาแล้วครับ ต้นกล้าเดิน ได้เหมือนเดิมครับเอาแล้วครับไดกันมือเอาโดนเลยครับไดครับกาแตกครับเอาแล้วไดจะทำไงครับต้นกล้าสะขวาเวียงฝาอัดไดเข้ามุมอีกครับไดโดนอีกครับมีการเซครับ นี่ เอาละครับโอ้โหไดครับ ไดบอกแค่คันๆฮะ เอาละครับ พี่เลี้ยงสั่งวนแล้วครับไดจะทำไงครับต้นกล้าตอนไดเข้ามุมอีกครับโอ้โหไดหลบได้ครับ โอ้โหโดนนับแปดไปครับดอกเมื่อกี้ฮะ เหลือเชื่อ มีการรีแลกตัวเองกันหน่อยครับเอาแล้วครับเอาไปอีกแล้วครับ เอาแล้วครับไดเข้าไปแล้วเอาเวียงมาใส่ต้นกล้าต้นกล้าโดนบ้างแล้วจะทนได้หรือเปล่าครับเอาแล้วครับไดเข้าไปแลกแล้วครับเอาแล้วครับโอ้โห ก่อนนะครับเอาแล้วครับโอ้โห โดนบ้างจะทนได้หรือเปล่าครับสำหรับต้นกล้าครับไดเข้าไปรัวหมัดอีกแล้วครับโอ้โห กระเด็นเข้ามุม หลักครับเสียหลักครับโอ้โหยังครับยังครับ ยังครับสู้กันต่อครับเอาแล้วครับไดเวียงหมัดเข้าไปหาครับไดโยกหลบครับโอ้โหจ้าครับยึกยึกยัก เอาแล้วครับทำไงครับไดครับ ไปแรกแล้วครับโอ้โหรวมหมัดที่ลำตัวครับรวมมาใส่ลำตัวครับต้นกล้าเฉยๆครับโอ้โหหมดยกที่หนึ่งไปก่อนนะฮะเอาแล้วครับ ไดจะแก้เกมไปต่อไงครับในยกที่สองครับ โอ้โหโดนนับแปดไปครับ
มี ซ้าย หลบเองสายเข้ารายงานมานะครับ
คู่คู่มดคันไฟฮิปปี้สมัยครับเตรียมตัวเลยนะครับกับกำลังลายไทยนะครับ ดี แอนด์ พี นะครับ หมดไหมครับโอ้โห มากครับ แก้
นายพิธีกรบ้านเราครับรายงานตัวอยู่สนามกีฬาด่วนเลยนะฮะ มีสายเข้ารายงานมานะครับต้นกล้านะครับ ถูกเทรนโดยทางแชมป์นะครับ แชมป์บางแสนสองครับนายที่นายครับ เข้ามาดูแลนะฮะทางต้นกล้าอยู่นะ
มาฝั่งมุมของไดครับโอ้โหเทรนกันยกใหญ่ครับลุง ครับ จะแก้ยังไงฮะ โอ้โหมีการอัดฉีดไดเกิดขึ้นแล้วครับ ไดจะแก้เกมกันยังไงครับในยกที่สองครับโดนนับไปในยกที่หนึ่งครับ ต้นกล้ายังสบายสบายอยู่ครับ
หลบอะไรนี่เป็นพวกเครื่องร้อยนะ
โอ้โห
เครื่องเกษตรโดนมาก่อนนะครับ
เทรนเนอร์เพียบเลยนะฮะเอาละครับจะแก้เกมกันยังไงครับในยกที่ เอาละครับยกที่สองเริ่มครับ เอาละครับ ได เข้าไปฝ่าตรงเข้าไปแล้วเอาครับรัวมา ซ้ายฝ่าเอาลำตัวครับเวียงครับเวียงต้นกล้ากระเด็นไปครับ นะครับ เอาแล้วครับ มีการอัดฉีดกันระหว่างทั้งคู่นะครับโอ้โหใครชนะจะได้เงินรางวัลนะฮะ เอาละครับไดเข้าไปใส่นะครับต้นกล้าตั้งรับอย่างดีครับเอาละครับเวียง ยังครับยังเฉียวเฉียวอยู่ครับยังไม่มีอะไรครับ ป้องกันได้ดีอยู่ครับโอ้โหไดเข้าไปแลกครับโอ้โหมีการตะกุยหน้าเกิดขึ้นนะครับโอ้โหเอาละครับไดเข้าไปใส่แล้วครับเอาละครับต้นกล้ากอดไดไว้นะโอ้โห เอาละครับชกต่อครับเอาไดรีบแล้วครับรีบเดินแล้วครับพอโดนนับไปในยกที่หนึ่งครับต้นกล้าเริ่มเซบ้างแล้วครับเอาละครับจะทนได้เหมือนได้โอ้โหหน้าเหินแล้วหูฝาดอกนี้ได้เหินครับต้นกล้ากอดไดเอาไว้นะครับโอ้โห มีการกอดรัดครับฟัดเหวี่ยงกันอยู่ครับเอาแล้วครับต้นกล้าหันไปมองพี่เลี้ยงแล้วครับไดจะทำไงครับ พี่เลี้ยงสั่งลุยแล้วครับระหว่างสำหรับไดครับ โอ้โหเหวี่ยงขวาดอกนี้ไม่โดนนะว่าวไปนิดนึงฮะ เอาแล้วครับโอ้โหไดเดินเข้าแรกแล้วครับต้นกล้าจะทำไงครับจะผ่านวิกฤตนี้ไปได้ไหมครับเอาแล้วครับไดโดนบ้างครับ นี่ครับ มีการหอบเกิดขึ้นครับเอาแล้วครับ มี footwork โอ้โหฝาตรงเข้าอย่างเงี้ยเซครับฝาตรงเข้าไปครับโอ้โหต้นกล้าสวนใส่ได้เอาแล้วครับฝาตรงเข้าไปอีกแล้วได้ครับต้นกล้าถอยแล้วครับมีแยบดักไว้ครับแยบดักไว้ก่อนนะฮะ เอาแล้วครับโอ้โหกองเชียร์เพียบเลยนะครับสำหรับไดครับเอาแล้วครับไปฝาตรงอีกแล้วครับ ขวาตรงเข้าไปอีกครับโดนครับซ้ายครับขวาซ้ายโอ้โหตาลอยครับเอาแล้วครับต้นกล้าทำไงครับตาลอยครับมีกอดแขนไว้ครับ เอาแล้วครับจะล่วงไหมครับจะล่วงไม่ล่วงเรามาดูกันครับเอาแล้วครับจะล่วงไม่ล่วงเรามาดูกันโอ้โห ยังครับยังไม่ล่วงครับเอาแล้วครับมีการห่อแล้วครับเอาแล้วครับ ต้นกล้าจะไหวไหมครับไดซ้ำไม่เลิกครับ เคกกระบาลเข้าไปครับตบหน้าเข้าไปครับโอ้โห เอาแล้วครับโอ้โห เอาต้นกล้าไม่ไหวครับไดชนะน็อกไปเลยครับโอ้โห เกมพลิกครับ
เป็นการชนะน็อกนะของทางได เอ็น ซี เอ็น สาขาสามนะ ชูมือก่อนครับนะ นี่ครับ ผู้ชนะ เหรอชมหน้าผู้ชนะนะ สปอนเซอร์นะ ผู้จัดนะครับมอบ เอาครับมีการอัดฉีดนะ เดี๋ยวขออนุญาตสัมภาษณ์นะโอ้โหเจ้าของร้านอัดฉีดแล้วครับ โอ้โหของจริงนะ เป็นไงบ้างครับกับแมตช์นี้นะ
ก็มันครับพี่แต่ถ้าเข้าถึงถ้าผมไม่หลับ ก็เกมก็ยังไม่จบพี่
มีความมั่นใจนะเอาจริงครับขอเสียงตบมือ ครับ ขอเสียงตบมือให้กับผู้ชนะด้วยนะครับ